ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ออกมายืนยันว่าพร้อมรับฟังความคิดเห็นข้อท้วงติงจาก หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับแต่ว่าท่านนายกยืนยันว่า เดินหน้าแน่นอนนะครับเพราะว่า โดยรวมแล้วเนี่ยจะเกิดผลดี
อือฮึ
มากกว่าผลเสีย
อืม
นะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลนั้นจะทำนโยบายนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและจะป้องกันการทุจริตในรูปแบบต่างๆนะครับโดยคุณชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ครับ
นายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้ยืนยันว่าจะเดินหน้านโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับโดยเชื่อมั่นว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มโอกาสให้กับภาคประชาชนและครัวเรือนเป็นการกระตุ้นกำลังทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลนะครับซึ่งก็ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่เห็นความตั้งใจจริงของรัฐบาลนะครับและต้องการช่วยเหลือประชาชนออกมาสนับสนุน
ครับ
แนวคิดนี้นะครับก็คือมีทั้งคนที่เห็นด้วย
อือฮึ
และไม่เห็นด้วย
ครับ
ส่วนผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังข้อห่วงใยต่างๆนำไปปรับปรุงนำไปแก้ไขให้นโยบายเงินดิจิทัลนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบและเกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ
โดยเฉพาะต่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยมีการอ้างอิงผลสำรวจของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับประชาชนกลุ่มตัวอย่าง 1,280 คนจากทั่วประเทศนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิทัล
ครับ
10,000 บาทนะครับก็พบว่า ร้อยละ 76.4 นะครับต้องการที่จะใช้เงินดิจิทัลนะครับโดยจะใช้ซื้อสินค้าในครัวเรือนมากที่สุดนะครับร้อยละ 24.5 รองลงมาคือซื้ออาหารร้อยละ 21 นะครับขณะเดียวกันกลุ่มตัวอย่างร้อยละ 48.3 เชื่อว่าเงินดิจิทัลจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้มาก และร้อยละ 35.6 เชื่อว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ปานกลางนะครับโดยทางคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลเนี่ยก็กำลังรวบรวม
ครับ อือฮึ
ข้อมูลข้อสรุปทั้งหมด
ครับ
นำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่
อืม
ที่มีท่านนายกเศรษฐาเป็นประธานซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีความชัดเจนภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยตั้งใจที่จะดำเนินนโยบายเงินดิจิทัลทำให้เศรษฐกิจปีหน้าเติบโตถึง
อืม
5% เมื่อเศรษฐกิจขยายตัวจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นเกิดการจ้างงานและการลงทุนรัฐบาลจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นและสุดท้ายสามารถจัดทำงบประมาณสมดุลได้นะครับส่วนแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในการทำนโยบายนี้นะครับก็จะมาจากหลายแหล่งนะครับทั้งการนำงบประมาณส่วนเกินของหน่วยงานราชการการใช้เงินตามมาตรา
ครับ
28 นะครับรวมถึงการดำเนินการจะเป็นไปอย่างรัดกุมภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดนะครับก็ขอให้ ทุกท่าน
ครับ
สบายใจได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมและมีความรอบคอบในการเดินหน้านโยบายเงินดิจิทัล
อืม เพราะว่า